สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ช่วงนี้ก็มาเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดของพายุฤดูร้อนนะครับ ก็คือฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง ว่าในช่วงนี้เนี่ยเวลานี้ก็คือประมาณ ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่เกิดแล้วก็ที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ช่วงบ่ายถึงค่ำที่ผ่านมาก็ มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับในเขตโซนภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะโซนแถวขอนแก่นแถวหนองบัวลำพูอุดรบางส่วนเลยบางส่วนครับไม่ได้ตกทั้งจังหวัดนะครับตกบางพื้นที่บางอำเภอนะครับ แล้วก็ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศในส่วนของพื้นที่สีแดงนะครับสิบเอ็ดจังหวัด ตั้งแต่ค่ำวันนี้นะครับจนถึงค่ำพรุ่งนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของอีสานใต้ทั้งหมดนะครับอีสานที่โซนล่างนะครับตั้งแต่ เพชรบูรณ์ชัยภูมิลพบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์สระแก้วปราจีน แล้วก็ชลบุรีตรงนี้นะครับ นครนายกนะครับก็ สระบุรีนะครับก็เป็นโซนนะครับรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะในส่วนของฝนฟ้าคะนองในค่ำคืนนี้นะครับ ทีนี้ไปดูอัปเดตข้อมูลนะครับอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับจากในส่วนของ ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับที่ดูลักษณะของกลุ่มเมฆฝนในขณะนี้นะครับก็กลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่กำลังเข้าปกคลุมประเทศไทยในช่วงค่ำคืนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ หลายๆพื้นที่ก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ ผลกระทบนะครับจากพายุฤดูร้อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ลมแรงหรือว่าอาจจะได้รับน้ำฝนนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็หลายๆพื้นที่มีแต่ลมนะครับแต่ไม่มีฝนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าเสียดาย สิ่งที่ต้องการก็คือตอนนี้คือน้ำฝนนะครับที่จะมาเติมในส่วนของความชุ่มชื้นให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกพืชนะครับหลายๆพื้นที่ฝนไม่ตกมา สองถึงสาม เดือนแล้ว พืชที่ปลูกก็จะตายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ฝนมาเติมแต่ก็ มาแต่ลมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลมก็ค่อนข้างจะแรงก็อาจจะส่งผลต่อในส่วนของ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้นะครับ ทีนี้มาดูเรดาร์ล่าสุดนะครับเรดาร์การตรวจจับฝนล่าสุดนะครับ ที่เห็นนี่นะครับก็คือกลุ่มฝนนะครับ จะสังเกตว่า กลุ่มฝนเนี่ยจะเป็นไปตามทิศทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้เตือนในส่วนของสีแดงนะครับเนี่ยกลุ่มฝนอยู่อยู่โซนนี้นะครับอยู่โซนนครราชสีมาข้างล่างเนี่ย กำลังเคลื่อนมานครราชสีมาสระบุรีด้านนี้นะครับลพบุรี แล้วก็รอยต่อเพชรบูรณ์ชัยภูมินะครับตรงนี้ ก็คือเป็นกลุ่มฝนที่เป็นตามสีแดงนะครับที่ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้ออกแจ้งประกาศเตือนในช่วงคืนนี้นะครับก็จะพบว่าเจอกลุ่มฝนกลุ่มนี้อยู่นะครับที่อยู่โซนเนี่ยนครราชสีมาปราจีนนครนายกสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์โซนนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่เห็นอยู่ในเรดาร์ตอนนี้นะครับ ที่ที่เป็น กลุ่มฝนใหญ่สุดในในในช่วงนี้นะครับในค่ำคืนนี้สีแดงนี่คือทั้งลมทั้งฝนนะครับลมค่อนข้างจะแรง ในขณะเดียวกันตรงจุดอื่นก็มีประปรายนะครับแถวหนองบัวลำพูหรือไม่ก็ แถวอุดรธานีบางอำเภออย่างเช่นเมื่อตอนประมาณ สามสี่ โมงเย็นที่ผ่านมาที่อุดรก็อยู่โซนด้านบนนะครับ แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็มีแต่ลมนะครับสีแดงเนี่ย อาจจะเป็นทั้งลมและฝนนะครับนี่คือนี่คือภาพเรดาร์ล่าสุดนะครับพื้นที่ที่เกิดในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ พายุฤดูร้อนในขณะนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีดาวเทียมสองดวงก็คือ เพราะฉะนั้นก็ จะเห็นว่าลักษณะของฝนในช่วงนี้นะครับก็คือ ดูจากการก่อตัวของ เมฆเมฆตรงนี้แล้วเนี่ย น่าจะค่อนข้างจะอาจจะ น่าจะจะหนักในในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในในค่ำคืนนี้ คือตามเนี่ยสีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองโซนอีสานทั้งหมดนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับแล้วก็เมื่อช่วงค่ำก็ก็เกิดในหลายพื้นที่แล้ว มีบางพื้นที่มีแต่ลมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเคลื่อนที่ไปด้านเหนือนะครับก็ดูจากในส่วนของ ความกดอากาศนิดนึงนะครับก็คือ ความกดอากาศสูงแผ่ลงมาเนี่ย ระดับปานกลางนะครับก็คือเป็นมวลอากาศเย็นระดับปานกลางที่เป็นระดับสูงนี่ไม่ไม่ได้แผ่ลงมานะครับก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ มาเจอกับนี่ตรงตรงช่วง ช่วงที่ประเทศไทยกำลังร้อนนะครับก็คือมีความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้นะเป็นรอยต่อระหว่าง เป็นรอยต่อระหว่าง อากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับที่มาปะทะกันนะครับทำให้เกิดลักษณะฝนแล้วก็ลมค่อนข้างจะแรงเมื่อช่วงตอนหัวค่ำในหลายๆพื้นที่นะครับ แล้วก็น่าจะเกิดต่อเนื่องไปจนถึงช่วง พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ ตัว ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเรียกมวลอากาศเย็นระดับกลางเนี่ยก็น่าจะแผ่แผ่ลงมาหรือแผ่แผ่เข้ามาเรื่อยๆนะครับจนจะจนน่าจะไปถึงในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ตะวันตกของของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ ในส่วนของช่วงนี้ ก็จะมีลักษณะความแปรปรวนของอากาศนะครับเป็นลักษณะลมแรงนะครับ บางพื้นที่ก็ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องนะครับไม่ได้ยินไม่ได้มีฝนนะครับก็ ลักษณะของพายุฤดูร้อนเขาเนี่ยจะตกจะเกิดในบางพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวัดหนึ่งเนี่ย อาจจะเกิดไม่กี่อำเภอนะครับ บางอำเภอก็นอนฟังแค่เสียงฟ้าร้องหรือที่เห็นสีเป็นเป็นเป็นจุดนี่นะครับก็คือบางทีก็ ถ้าไม่ใช่แดงจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นลมไม่เฉยนะก็คือรอบๆก็คือเป็นลมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฝนนะครับแต่ถ้าจุดสีแดงเนี่ย น่าจะเป็นในส่วนของทั้งลมและฝนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดก็ทิศทางกำลังเคลื่อนที่ไปด้าน ตะวันตกนะครับแล้วก็เฉียงเหนือไปนิดนึงนะครับเริ่มไปจากนครราชสีมาตอนนี้นะครับที่ไล่ไปแล้วก็ โซนนี้น่าจะเป็นลพบุรีนะครับชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็โซนข้างล่างเป็นรอยต่อก็คือนครนายกนะครับที่ที่วิ่งที่วิ่งอยู่ตอนนี้ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนอยู่ในขณะนี้นะครับที่เรดาร์ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้จับ จับได้ใน ในส่วนของฝนแล้วก็ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าการก่อตัวของเมฆเนี่ย ค่อนข้างจะ จะจะก่อตัวเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดได้ทั้งคืนเหมือนกันนะครับพื้นที่ไหนที่ ยังไม่ได้รับก็เดี๋ยวคืนนี้ก็รอรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะมีฝนตกลงมาไหมนะครับ และหลายพื้นที่ก็อยากให้ตกเหลือเกินนะครับนี่ก็เป็นในส่วนหลักๆก็จะเป็นสีแดงนี่นะครับที่ที่เมื่อกี้เป็นกลุ่มฝนที่สอดคล้องกับในส่วนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำโมเดลในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสูงสุดไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูล ให้ ทุกท่านที่ติดตาม YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับได้อัปเดตข้อมูลในส่วนของพายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับในการ วางแผนเพื่อที่จะทำเกษตรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ